เห็นผนังบานเกล็ด ซ้อนกันแบบนี้ไหมครับ ผนัง louver นะครับ มันจะเป็นมันจะมีทั้ง ที่เป็นเหล็กแล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทีนี้เวลาเราเขียน ผนังตัวนี้ผมจะใช้ฟังก์ชัน Curtain wall เข้ามาช่วยในการเขียนเพื่อให้มันเขียนได้รวดเร็วนะครับ เราจะไม่มาใช้วิธีการเขียนทีละตัวแล้วก็ประกอบขึ้นไปเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งในโปรแกรมมันจะมีฟังก์ชันของการใช้ Curtain wall นะครับ เวลาเราเขียน อะไรผนังที่มันซับซ้อนขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ สร้างกันว่า วิธีการสร้าง ที่มันเป็นบานเกล็ดแบบนี้แล้ว ดึงเข้ามาใช้ใน Curtain wall เขียนจะมีวิธีการสร้างแบบไหนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปสร้างผนังตัวนี้นะครับ เราต้องรู้องค์ประกอบก่อนนะครับ ว่าผนังของ Curtain wall มันจะประกอบไปด้วยอะไร มันถึงจะเอามาสร้างให้เป็นผนังลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ผมจะต้องอธิบายว่าก่อนที่เราจะไปเขียนเนี่ยมันจะต้องสร้างโปรไฟล์ ขึ้นมา โปรไฟล์ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในโหมดของแคตตาล็อกที่เขาเรียกว่าโปรไฟล์ของ Mullion นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการทำ Curtain wall ตัวโปรไฟล์ตัวนี้ผมจะไปนำภาพมาประกอบเพื่อให้เข้าใจนะครับ ว่าผมจะใช้วิธีการเขียนตามรูปโปรไฟล์นี้นะครับ นี่คือขนาดคร่าวๆนะครับ ก็เขียนให้เป็นเส้นปิดนะครับ มีความหนา มีระยะบอกด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการสร้างโปรไฟล์ก่อนที่เราจะมาสร้างผนังตัวนี้ในไฟล์ ของโปรเจกต์นะครับ เราจะต้องไปสร้าง Family ก่อนนะครับ มาที่ไฟล์นะครับ แล้วกด New นะ Family นะครับ จากนั้นเราเลื่อนไปหาคำว่า Profile ตัว ตัวนี้นะครับ มันเลื่อนตัวนี้นะครับ แล้วคลิก Open นะครับ จากนั้นในไฟล์ก็จะมี พื้นฐานของไฟล์เปล่าๆนะครับ แล้วก็มีเส้น reference แปลนไว้เป็นกากบาทตรงนี้นะครับ เราก็ทำการ save as ก่อนนะครับ เช่นเคยครับ save as งานก่อน ก่อนที่จะเขียนชิ้นงานนะครับ ผมจะ ตั้งชื่อไฟล์เป็นว่า profile แล้วก็เขียนว่าทดสอบ ด้วยนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ จากนั้นมาดูที่ตัว หน้าตัดของงานอ้างอิงนะครับ ผมนำข้อมูลตัวนี้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะ เรามาสร้างเส้น อ้างอิงตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ขอสร้างแบบเร็วๆนะครับ โอเค มาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ถูกต้องละ ทีนี้มาที่คำสั่งตัว line นะครับ เข้ามาที่นะเมนูของ Create แล้วก็มา line นะครับ แล้วก็เขียนเส้นตามตัวโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดความหนาโดย offset ออกมา ผมจะเป็นใช้เป็น ห้า มิลแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราลองแท็บเส้นดูนะครับ ถ้าเส้นต่อเนื่องก็จะเป็นเหมือนใช้คำสั่งแท็บเคาะเคาะตัวตัวคีย์บอร์ดแท็บนะครับ มันก็จะเส้นมันก็จะต่อเนื่องกันนะครับ นี่คือการเขียนแบบต่อเนื่อง เป็นการเหมือนตรวจสอบนะครับ ว่าเส้นเราต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ พอเราเขียนได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ให้ทำการเซฟนะครับ จากนั้นเราโหลด into project เข้าไปในเนื้องานของเรานะครับ พอเราโหลดเข้ามาแล้วครับ ให้ให้เรามาดูที่ Project Browser นะครับ ด้านขวานะครับ เราก็จะเห็นว่าเลื่อนมาที่ Profile นะครับ เราจะเห็นว่ามีโปรไฟล์คำว่าทดสอบ Louver ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นยังเขียนไม่ได้นะครับ ให้เรามาที่ตัวเมนู Architect ก่อนนะครับ เรามาตัวที่ Mullion ตัวนี้นะครับ Curtain wall Mullion กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ drop down ลงมานะครับ กดโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ กดคำว่า edit นะครับ แล้วก็ duplicate type ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ตั้งชื่อก็ได้ครับ เป็นโปรไฟล์ตัว test ก็ได้ครับ louver Louver หนึ่งนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็นศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็เรามาเลือกโปรไฟล์ของเรานะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ส่วน Material ให้เราใช้ตามเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็กด Apply กดโอเคนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนที่ต้องเขียนครับ ยังต้องมาสร้างผนังของ Curtain wall นะครับ มาที่ตัวคำสั่ง wall นะครับ แล้วก็มาเลือกตัว Curtain wall ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ duplicate type ขึ้นมาใหม่อีกเหมือนเดิมนะครับ ตั้งชื่อขึ้นมาเป็นอ่าเป็นผนัง test ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้อธิบายว่าก็คือใช้เป็นตัว Curtain Panel ไทนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ในแนวแกนนอนนะครับ เพราะว่าเกจมันจะอยู่ในแนวแกนนอนนะครับ แนวนอน แล้วจากนั้นลงมาตัวตัวนี้ก็คือเป็นระยะห่างของเกจนะครับ แล้วก็ผมใส่คำว่า minimum นะครับ spacing นะครับ ส่วนตัวนี้จะให้มันเรียงในแนวแกนแนวตั้งหรือว่าแนวนอนอะไรอย่างนี้ครับ ผมจะให้มันเรียงในแนวนอนนะครับ ผมก็เลือกโปรไฟล์ของผมก่อนที่ผมโหลดเข้ามาก็คือตัวนี้นะครับ ตัว test แล้วก็ตัว test นะครับ มันจะมีลูกเล่นมากมายนะครับ เราถ้าเราจำไม่ได้ให้เราลองสลับไปมามันจะมีอยู่ประมาณแกน x กับแกน y หรือว่าแนวนอนแนวตั้งแค่นี้ครับ จากนั้นเรากด apply นะครับ แล้วกดโอเคทีลองมาทดสอบการเขียนก่อนนะครับ เขียนตรงบริเวณในบริเวณหนึ่งก็ได้ของโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ แล้วกดมาดู ทรี ดี นะครับอ๋อโอเคเลยครับ ทีนี้ผมจะมาเช็คระยะก่อนว่าตัวรูปตัดมันให้ระยะถูกต้องหรือเปล่านะครับ เข้ามาเช็คที่รูปตัดตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันยังไม่ overlap กันเท่าไหร่นะครับ เราต้องให้มันเหลื่อมเข้าเข้าไปในตามตัว reference นะครับ เกจมันจะต้องซ้อนกันแบบนี้นะครับไอ้ค่าตัวนี้มันก็คือ มันเป็นระยะตัวนี้นะครับ ให้เรามาปรับ ให้เป็นอ่ะ ศูนย์จุดสอง นะครับ โอเค ได้แล้วครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ การทดสอบนะครับ แสดงว่าวิธีการเขียนของเราถูกต้องนะครับ ทีนี้เราไปทำการเขียนผนังนะครับ ผมจะ delete ออกนะครับ เดี๋ยวผมขอ วนกลับมาที่ ทรี ดี ทีนึง ผมลืมดูว่า มันเขียนระยะ offset แบบไหนนะครับ คือเรา อ๋อ ก็คือไอ้ตัวนี้มันมัน offset เข้ามาด้านใน คือเราเขียนเราใช้คำสั่ง การเขียนผนัง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือเราพอเวลาเราเขียนตัวนี้ สังเกตไหมครับ มันจะ offset เข้ามาด้านในของผนังของเรานะครับ ให้เรามาปรับตัวนี้นะครับ ที่ตัว ตัวมาเลียนตัวนี้นะครับ ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็คือให้มัน offset ออกไปข้างหน้าข้างนอกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือความหนา ของเกรดตัวนี้นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ มันดูมาสังเกตดูตอนที่ผมเขียนนะครับ มันจะออกไปข้างนอกไหม เห็นไหมโอเคครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับ ทีนี้เรามาเขียนในเนื้องานของเรานะครับ ผม ก็จะมาดูที่ตัวนี้นะครับ จะเขียนจากระดับพื้น ไปจนถึงระดับ หลังอาเซนะครับ แล้วก็มา เช็ค dimension ก่อน ว่าจะให้มันจบที่เท่าไหร่ ผมจะให้มัน drop ลงมาจากหลังอาเซที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ที่แปลนพื้นนะครับ มาที่คำสั่งบอเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็พื้นก็ให้เป็นศูนย์ แล้วก็หลังอาเซขอเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ เราก็ทำการ ลากเส้นได้เลยครับ เขียนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาปรับระยะอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่ยังไม่ snap นะครับ การ move ไปติดได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ ทรี ดี นะครับ เรียบร้อยครับ ส่วนระดับให้เรามาดูที่ section ก่อนนะครับ เราต้องการอ่ะตัวนี้เราเห็นว่ามันจะจมลงอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าดีไซน์จมพื้นลงมาอย่างนี้นะครับ ก็โอเค สมมติบางบางท่านก็อาจจะให้มันลอยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรากำหนดระดับนะครับ วิธีการเขียน Curtain wall แบบนี้นะครับ นอกจากเราจะใช้เอามาเขียนตัวเกตเรายังสามารถเอามาเขียนผนังเบาโครงผนังเบาได้ แล้วก็พวกระแนงตกแต่งได้นะครับ ลองมันมีลูกเล่นที่แบบค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ค่อยๆพยายามเขียนทำตามขั้นตอนที่ผมสอนนะครับ คือบางทีพอเวลาเราทำไว้ในเทมเพลตเราแล้วของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยต้องสร้างบ่อยนะ บางทีผมเองยังลืมเลยครับว่าถ้าจะสร้างเป็นไทไทใหม่ขึ้นมา ผมจะต้องมานั่งดูคลิปที่ตัวเองทำไว้นะครับ ลองดูนะครับ